อาจารย์คะนี่คือเครื่องอะไรอะคะอาจารย์
อันนี้เป็นเครื่องชุดกับดักแมลงนะครับ
โอ้ค่ะ
ที่มาที่ไปเนี่ยเกิดจากนะครับเกษตรกร นะครับ
ค่ะ
ทุเรียนเนี่ยนะครับเกิด เรียกว่า มีผลผลิตเสียหายจาก
อืม
เนื้อทุเรียนคือเกิดจาก แมลงไอผีเสื้อไปวางไอตรงผลทำให้ผลที่เรากินเนี่ยมันเสียคือเขาเรียกว่า
แมลง ค่ะ
หนอนเจาะเมล็ดทุเรียน ดังนั้นโจทย์ที่มาคือเกษตรกรเนี่ยหิ้ว
อ๋อ
ความเสียหายของทุเรียนไปหาอาจารย์
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็ได้รับโจทย์นั้นก็ไปปรึกษาว่าเราจะช่วยเกษตรกรยังไงดังนั้น โจทย์ต่อมาคือในสวนเนี่ยนะครับ ไม่มีระบบไฟฟ้า ตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยนะครับ ไม่มีระบบไฟฟ้าก็คิดให้โจทย์ทางอาจารย์คณะเทคโนว่าเราจะทำยังไง เขาก็ให้โจทย์มาคือให้คำตอบคือเราต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้า
อืมค่ะ
แล้วก็ไปเป็นชุดนี้ ชุดนี้ก็ เป็นชุดกับดักนะครับ เพื่อต้องการตัดวงจรของหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนนั้นหลักการทำงานของเครื่องนี้ 1 เราต้องใช้วัสดุที่อยู่ตามท้องถิ่น แล้วต้นทุนประหยัดที่สุด
ค่ะ
ต้นทุนต่ำที่สุดนั้น
ค่ะ
ตรงนี้คืออะไรนะครับ นี่คือกะละมังใส่ล้างผักล้างจานอะไรไปแล้วก็มาเจาะ
อ๋อ
นะครับทำไมต้องเจาะ นะครับ เจาะเพื่อต้องการ
ค่ะ
ถัดมานี่จะเป็นพัดลมเห็นไหมฮะจะมีพัดลม
อ๋อมีพัดลมข้างใน
มีพัดลมข้างในด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วอันต่อมาก็คือขั้ว นะครับขั้วแล้วก็ใช้ระบบหลอดแบ็คไลท์สีม่วงนะครับจะเป็นหลอดลักษณะแบบนี้
ค่ะ อ๋อ
นะครับ อันนี้ก็หาซื้อตามได้ตามท้องตลาดนะครับ แล้วโครงเหล็กเพื่อความแข็งแรง ถัดมาก็คือ อันนี้ใช่ไหมเหมือนกลวยไหมฮะกลวยที่อยู่ตามรังดินของที่ชาวบ้านใช้
ค่ะ อ๋อ
เห็นไหมฮะ แล้วก็ถุงนี้นะครับ ถุงซักผ้า 20 บาทครับอันนี้
ค่ะ
ตาม
อ๋อ
ทุกอย่าง 20 บาทอันหลักการทำงานของเครื่องนี้ก็คือนะครับ
ค่ะ
เราใช้หลักการคือ แสงไฟในการล่อแมลงนะครับ
ค่ะ
ล่อแมลงแมลงก็จะมาตอมบินตอมอยู่ตรงนี้แหละครับ เต็มเลย นะครับแล้วก็เราใช้แผ่นอะคริลิก
อืม
สีใสเนี่ยเพื่อให้เกิดการกระเจิงของแสง
ค่ะ
เวลาเราไฟทำงานเกิดการกระเจิงของแสง มันก็จะแพร่
อืมทำให้สว่างมากกว่าเดิม
ถูกต้องนะถูกต้องให้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วมีพัดลมไว้ทำไมครับ เวลาแมลงมันบินมาพัดลมก็จะเป่าลง
อืมแล้วพลังงานนี้มาจากไหนอะคะอาจารย์
เป่าลง พลังงานจากแบตเตอรี่
อ๋อจะมีแบตเตอรี่
ก็คือมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี กล่องที่เก็บแบตเตอรี่ไว้ แล้วก็มีอินเวอร์เตอร์ในการแปลงพลังงาน 12 โวลต์เป็น 220 โวลต์นะครับ
ค่ะ
เรียกว่าอินเวอร์เตอร์ในการแปลง ดังนั้น
อืมค่ะ
นะครับพอแมลงมันบินมาเนี่ยนะครับ มีแสงปุ๊บพัดลมทำงาน นะครับทำงานแล้วก็เป่าลงข้างล่าง
อ๋อเป่าให้มันร่วงลง
เป่าข้างล่างแล้วทำไมต้องเจาะเห็นไหมฮะ ทำไมต้องเจาะตรงนี้ เพราะต้องการระบายลม นะครับ ระบายลม แล้วแมลงตกลงไปเนี่ย นะครับ มันบินขึ้นย้อนไม่ได้นะรูมันเล็ก
ค่ะ
นะแต่ข้างบนมันใหญ่
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็สวมไป สวมไปนั้นแมลงที่มาตกอยู่ในถุงเนี่ยนะครับ มันก็จะมีทั้งแมลงที่มีประโยชน์และเป็นศัตรูพืชเราก็
อืม
กำจัด แมลงที่เป็นศัตรูพืชทั้งหมดนะครับและแมลงที่ดีเราปล่อยอย่างเช่น
ค่ะ
ต่อนอนวันอย่างเงี้ย เราก็จะปล่อยไปเพราะต่อนอนวันนี่ช่วยในการผสมเกสรทุเรียน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ถุงเป็นถุงสีขาว กลางคืนนี่มันจะสว่างแล้วก็เกิดการกระเจิงของ
อืม
แผ่นอะคริลิกแล้วก็ถุงสีขาวนะ
ส่งผลมาถึงกันด้วยเอา
ถูกต้องครับแล้วก็เจาะนี่ปุ๊บแสงมันจะทะลุ
ค่ะ แสงก็ทะลุลงมา
ใช่ถึงทะลุของถุงสีขาวด้วย
ค่ะ
นี่คือหลักการทำงานที่เกษตรกรนำไปใช้ได้ แล้วก็ได้ผลดีด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ช่วยในการเพิ่มมูลค่าของ ผลผลิตของทุเรียนนั่นคือที่มาที่ไปของ
อืม
หลักเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ
เจ้าเครื่องตัวนี้ ค่ะจากที่เราได้ศึกษาเรื่องแมลงในวันนี้นะคะเกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงยังไงบ้างคะอาจารย์
การที่ พานักศึกษามาเรียนรู้เรื่องของแมลงในสวนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เพราะว่าเราต้องการให้ นักศึกษาได้เรียนรู้วงจรชีวิต ในสวนทุเรียน
ค่ะ
เราจะรู้จักแมลงที่มีประโยชน์กับแมลงที่ไม่มีประโยชน์ หรือแมลงศัตรูพืช
ค่ะ
นะครับ ก็มีการจำแนกออกไปหลายๆชนิด ก็ แมลงบางอย่างจะมีประโยชน์นะครับ ก็จะช่วยในการยกตัวอย่างเช่นของ ต่อนอนวันก็ช่วยผสมเกสรดอกทุเรียนงั้นก็จะเป็นการช่วยเพิ่มผลผลิต ให้ลูกเนี่ยติดมากเพิ่มขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
ส่วนแมลงที่ เป็นศัตรูพืชนะครับ อันนี้ก็จะ ในรู้เรื่องของการป้องกันกำจัดนะครับ โดยเราจะไม่มีการพึ่งสารเคมีนะครับ
ค่ะ
ไม่มีการซื้อยาเข้ามาในสวนแต่ใช้ ระบบของ การกำจัดเนี่ยโดยวิธีใช้ กากน้ำตาล นะครับ ใช้ เครื่อง จักรเครื่องกลแล้วก็คือใช้กับดักแสงไฟนะครับ
ค่ะ
หรือวิธีกลนะครับ คือวิธีกลก็คือบี้ทำลายถ้าเจอ
อ๋อค่ะ
นะครับนั่นก็คือเราจะไม่ใช้สารเคมีก็เป็นการลดต้นทุนนะครับแล้วที่สำคัญก็คือ แมลงไหนที่มีประโยชน์เราก็จะคงไว้เราจะไม่ทำลายไม่ฆ่ามันนะครับ เพื่อสร้างความสมดุลให้กับ
อืม ค่ะ
ธรรมชาติ
อ๋อค่ะ
แมลงที่เป็นศัตรูพืชของสวนทุเรียนทั้งหมดเราก็จะกำจัดมันนะครับดังนั้นวงจรเรื่องของระบบนิเวศมันก็จะกลับคืนมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ทำให้ทุเรียนหรือผลผลิตของด้านการเกษตรเนี่ยมีคุณภาพมากเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ